นี่ครับเพื่อนๆวันนี้ครับมาจัดกับเว็บดังที่ปังที่สุดแล้วตอนนี้นะครับตัดกันให้ดู3 user กันไปเลยครับทุน10 บาททุน100แล้วก็ทุน 1,000 ครับดูสิว่าวันนี้ครับจะเปรี้ยงป้างกันขนาดไหนครับโอ้โหด้านขวาครับแตกมาก่อนเพื่อนเลยเลขไหลไม่อยู่ฉุดไม่อยู่กันแล้วจ้ะ10,000 กว่าบาทไปแล้วครับรางวัล mega ไปแล้วนะโอ้โหทะลุเท่าไหร่ดิ93,000 บาทเลย super mega เกือบแสนครับผมตรงกลางก็แตกตามมาติดๆซ้ายก็ตามมาแบบเร็วๆกันเลยโอ้โหแตกได้ทุก user กันเลยนะครับเพราะเว็บนี้เขาไม่มีการล็อก user นั่นเองนะครับให้อัตราการชนะที่เท่าเทียมกันครับดอกที่2ครับด้านขวามา90,000 กว่าบาทโอ้โห จุกๆหนักๆเน้นๆว่ะนี่ครับเชื่อไม่เชื่อครับเว็บนี้ดังในอังกฤษมากๆครับพอมาเปิดในไทยครับคนก็แห่กันเล่นกันบึ้มบั้มอย่างที่เห็นเลยนี่ครับผมเพราะมันแตกง่ายแบบนี้ครับผมไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับมาลองด้วยตัวเองได้เลยครับเว็บนี้ครับของจริงครับเราเรื่องฝากถอนครับเว็บนี้ครับผมก็ฝากไม่มีขั้นต่ำด้วยนะครับดูอย่างจอซ้ายนี่พกทุนมาแค่10 บาทเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้แต่เป็นหมื่นกว่าบาทเลยเพื่อนสุดจะจัดปะล่ะหากเพื่อนๆคนไหนครับไม่อยากพลาดของดีของเด่นของปังอลังการแบบนี้ครับก็สามารถกดสมัครที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลย